29เลย
29แล้ว
เออเป็นไงบ้าง
ก็เป็นวัยที่แบบรู้สึกว่าอุ๊ยอีกปีเดียวมันก็จะ30ขึ้นเลข3แล้วอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างงงแล้วก็มีรุ่นพี่หลายๆคนอวยพรเนาะแบบ ตอนนี้อยากกินอะไรรีบกินเลยนะเลยเลข3ไปแล้วมันจะต้องแบบ มันจะลดยากขึ้น
เออ
โอ้เราก็เชื่อเขาเราก็เลยกินยับเลยตอนนี้ใช่
กินแหลกเลย มีของขวัญเลยไหม
ของขวัญยังบอกเขาว่าช่วงนี้ยังไม่ต้องเดี๋ยวทบรอบกับแบบตอนสิ้นปีเลยดีกว่าทีเดียว
ก็คือกะว่า
คือเราหวังของใหญ่
จะได้บ้านได้รถเลยอย่างนี้
ไม่เราก็หวังว่าแบบเอออะไรที่เราอยากได้ปีนี้เราก็ไปบอกเพื่อนหมดแล้วไงว่า
เออ
อยากได้อันนี้อยากได้อันนี้เราก็เลยยังไม่รู้ว่าเราอยากได้อะไรก็บอกเขาว่าเดี๋ยวรอแบบมีอะไรอยากได้ก่อนแล้วกัน
คิดว่าอยากได้อะไรจากเต้บ้าง
อยากได้อะไรหรออยากให้เต้
ของใหญ่ที่ว่าของใหญ่ที่ว่าอยากได้อะไร
ถ่ายรูปให้สวยๆอยาก
เอา
เราถ่ายรูปไม่ค่อยสวย
มันเป็นปัญหาอยู่เหรอตอนนี้
ก็ค่อนข้างเป็นปัญหาอยู่แบบเวลาทุกวันนี้เวลาถ่ายรูปแบบในไอจีไปเจอรูปเพื่อนก็บอกว่าอุ้ยแฟนคนนี้ก็ถ่ายรูปสวยเนาะนางก็บอกว่าแบบฉันถ่ายไม่สวยหรอก็บอกว่า
อืม
ก็สวยแต่หมายถึงว่าแฟนคนนี้เขาถ่ายเหมือน feel เพื่อนสาวถ่ายให้อ่ะมันแบบรู้มุมไปหมดเลย
อ๋อ เออแล้วสิ่งที่เต้ถ่ายให้เราคือ
เราก็เข้าแอปหลายๆแอปหน่อยอะไรเงี้ยว่าแบบ
มันจะเหนื่อย
บางทีหน้าเราก็
อ๋อ
รูปหลับตาเยอะมากคือไม่เข้าใจว่า
เออ
พี่กดตอนหนูหลับตาตลอดเลยได้ยังไง
เออ เออ
มันเป็นทุกรูปเลยอะไรเงี้ย
หรือเขาอยากจะให้เราใช้ AI ในการทำภาพ
มันมีไหม
มันมี
จริงเหรอให้แบบลืมตาเหรอ
ให้ลืมตาได้
ไม่เอามันน่ากลัวเกิน AI จะเอาหน้าหนูไปหนูไม่ให้ AI เอาไป
ก็ไม่ถึงกับทะเลาะกันใช่ไหมถ้าแฟนถ่ายรูปให้ไม่สวยเนี่ย
เออ
ไม่เลยค่ะ
อืม
เราเขาก็จะถามตลอดว่าได้หรือยังบอกว่ายังไม่ได้เอาใหม่
เออ คิดว่าปัญหานี้มันระดับไหนสำหรับเราระดับชาติระดับโลก
ไม่หรอกก็พยายาม train อยู่หลังๆเราก็แบบ ถ่ายเลยถ่ายตามสบายเลยเดี๋ยวเราเลือกรูปเองแต่ว่ายิงมาแบบเยอะๆเลยนะ
เออ อ่า
ได้กี่รูปอะคะ
ก็ถ้าเกิดสมมติถ่ายแบบอย่างเงี้ยก็เยอะเหมือนกันก็เลือกประมาณ5-6รูป
เออ
ห้ารูปใน100รูปเหรอคะ
ใช่
วายแรงมาก
เราก็แต่งแต่ไม่เป็นไรนางก็ถ่ายเรื่อยเปื่อยถ่าย
เออ
ไม่เข้าใจนางชอบถ่ายแล้วแบบรูปสุดท้ายก่อนหยุดถ่ายนางจะซูม
อ่า
อื ม
ก็เลยบอกนางว่ารูปที่คิดว่ายังไงเราต้องลบอะไม่ต้องถ่ายก็ได้ มันแบบไม่จะเป็นขนาดนั้น
เออ
เป็นแนว
ไม่เลยค่ะแล้วก็ชิลๆแล้วก็ไม่ได้ก็ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ไปเรื่อย
แต่ว่าเขามีงอนไหมคะที่แบบพี่แพรวาบอกว่าอุ้ยรูปไม่อะไร
ๆไม่เลย ใช่นางก็บอกว่าเดี๋ยวนางจะไปฝึก
อ่า
อื ม
ก็ไม่เห็นฝึก
เอ้ย
<laughs> ตอนนี้ เออมีไหมคะเนี่ยพี่ๆตากล้องเต็มเลยมีใครเปิดคอร์สถ่ายรูปหรือเปล่าแบบสอนถ่ายรูปผู้หญิงให้สวยๆอะไรเงี้ย
โอ้ยนี่เขาเป็นมีแฟนแล้วแบบเขาไม่มีข้อดีเลยเหรอ
ไม่ เขามีข้อดีเยอะแยะ
เออ
แต่เนี่ยคือข้อเสียแค่ไม่กี่ข้อ
เอา
อ่า
แต่ว่าเป็นข้อเสียที่เรารับได้รู้สึกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเราสามารถแต่งได้ทุกอย่างแก้ปัญหาด้วยแอป
อ๋อ เออแน่ใจนะ
นะใจ
อย่างการมีแฟนที่อยู่ไล่เลี่ยกันอย่างนี้มันดียังไงคะพี่แพรวา
ทุกวันนี้ ก็เป็นเหมือนทั้งเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนด้วยแล้วก็เป็นแฟนด้วยแล้วก็เป็นแบบ
เออ
คือมันเขามีความเป็นแบบ เหมือนเพื่อนคู่คิดด้วยอะไรที่เหมือนเราโตมาคนละแบบอะไรที่เราแบบคิดทางหาทางออกไม่เจอเขาจะหาทางออกให้ได้อะไรเงี้ยในบางเรื่องที่เขาหาทางออกไม่เจอเราจะหาทางออกได้มันก็เลยเหมือนค่อนข้างที่จะเหมือนหยินกับหยางอะค่ะ
แล้วตอน
ค่อนข้าง smooth
ที่เราทุกข์เราเครียดเขา support เรายังไงบ้าง
เขาก็คอยถามคือจริงๆแล้วเขาไม่ได้ค่อยได้ถามเราอาจจะเล่า
เรา
คือพอเราเครียดปุ๊บเราจะแบบโทรแล้ว ฮัลโหลทำอะไรอยู่คือตอนเนี้ยมีเรื่องงี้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 นะนางก็จะคอยปลอบคอยนู่นนี่แล้วก็โอเค แต่กับนางอะนางจะเป็นคนที่แบบเวลานางมีเรื่องเครียดนางจะไม่ค่อยพูดแต่เราจะดูออกเลย
แล้วเราไปแซะคำถามคำตอบมาจากไหน
เราก็บอกว่าพูด
เออ
พูด
เออ
เราจะพูดต้องพูดถ้าไม่พูดก็คือไม่ได้เล่นเกม
อ่า
ต้องพูดก่อนต้องพูดก่อนแลกกัน trade กัน
เป็นเทคนิค
ใช่ เป็นเทคนิคเพราะเราก็อยากรู้ไงว่าเขาเครียดอะไร
เฮ้ย
ใช่
เขาก็ support เราดีนี่
ดีดีมาก
โอเค ขอบคุณแพรวา